หลวงพ่อพูดบ่อยๆนะ กรรมฐาน กองสุดท้ายหลวงพ่อชอบมาก หลวงพ่อพูดบ่อย ก็คือสังขารุเปกขาญาณนะ หลวงพี่ลองอธิบายนิดนะมันสำคัญ มากอย่างไรฮะ
มากเลยครับถ้าเรายังอยู่กับร่างกาย ถ้าใจเรามันยังไม่หยุดคิดปรุงแต่ง มันเดือดร้อนแล้วหมอ คำว่าสังขารุเบกขาญาณสังขารแปลว่าจิตที่คุ้นคิดไม่เลิก ผมไม่ได้หมายเอาว่าสังขารคือร่างกายนะ ไม่ได้เป็นการวางเฉยต่อร่างกายแต่การวางเฉยต่อใจของเราที่คุ้นคิดกับสิ่งที่กระทบ สิ่งที่มันกระทบเราเนี่ย มันมีทั้งเรื่องที่ถูกใจเราแล้วก็ไม่ถูกใจเราแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเรา เป็นผู้ที่เห็นความทุกข์มากสิ่งทั้งหมดที่กระทบเราคือไม่ถูกใจเราแม้แต่อย่างเดียว ถูกไหมล่ะหมอ นั้นในอารมณ์ของหลวงพ่อว่าท่านจบกิจในพระศาสนาแล้วเนี่ยทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีอะไรถูกใจหลวงพ่อเลย แม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว นั้นทุกวินาทีที่ท่านกระทบในสิ่งที่ท่านไม่ถูกใจ ท่านจะทำยังไง ก็ได้แต่ว่าจิตของท่านไม่ได้ไปสนใจกับสิ่งที่ทำให้ท่านไม่ถูกใจ คือการวางมันไปซะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราต้องเจอเราต้องเจอคนอย่างนี้เราต้องเจอเรื่องราวแบบนี้เราต้องเจอเรื่องบีบคั้นอย่างนี้เราต้องอยู่ในร่างกายที่มีกรรมเพราะเรามีปาณาติบาตของเรามามากอย่างนี้เราต้องเจ็บป่วยไข้ไม่สบายอย่างนี้เราต้องมีภาระที่ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้มันก็ไม่มีทางที่จะหนีมันไปได้ เรื่องทั้งหมดถามว่าหลวงพ่อชอบใจที่จะมีสิ่งนี้กับท่านเพื่อการอยู่ไม่มีเลย หากการอยู่ก็คือว่าถ้ามันมีลมหายใจอยู่และท่านสามารถที่จะพูดความจริงให้ลูกหลานได้เข้าใจแล้วก็พากันมั่นคงต่อพระรัตนตรัยแค่นี้ท่านก็ใช้เวลาชีวิตของท่านอย่างเต็มที่แล้ว นั้นในเวลามันจะอยู่แล้วมันถูกทุกสิ่งทุกอย่างรุมเร้าในความที่ท่านไม่ชอบใจมันเลยนะ ไม่ชอบใจสังขารนี้ไม่ชอบใจโลกนี้ไม่ชอบใจทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านรู้ท่านเห็นท่านได้ยิน ทุกอย่างไม่เป็นสิ่งที่ท่านพึงพอใจ แม้สักนิดเดียวก็ไม่มีหมอไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องดีเหลือเกินกับการที่อยู่ในความเป็นมนุษย์ท่านก็ไม่ได้พอใจกับการที่ได้ทำอย่างนั้นเพราะว่าอะไร มันยังมีสังขาร มันยังมีขันธ์ห้า เรายังมีทางที่ต้องรับผลแห่งการที่มีกรรมที่มีขันธ์ห้าเป็นตัวรับอยู่ ทุกลมหายใจเข้าออกเรามีแต่กรรม แล้วจะอยู่ไปทำอะไรหมอ นั้นในเรื่องที่ความไม่พึงพอใจของจิตท่านเนี่ยมันมีมากถ้าจิตของท่านไม่หยุดการคิดปรุงแต่งกับสิ่งที่ไม่พึงพอใจความสุขเกิดขึ้นได้ไหมหมอ
ไม่ได้
เกิดไม่ได้สังขารุเบกขาญาณจึงเป็นอารมณ์เดียวที่ทำให้ท่านทนอยู่กับสิ่งที่ไม่พึงพอใจได้อย่างไงล่ะ
ไม่เพียงจะกระทบทางใจทางกายด้วย
ไม่ว่าเรื่องอะไรหมดเลย
ทางกายด้วยใช่ไหม
ทั้งหมดเลยหมอทั้งทางใจทั้งทางกายไม่ว่าอะไรที่มันเนื่องมาถึงจิตเราที่มันยังมีร่างกายเป็นตัวรับอยู่เนี่ย ทั้งหมดเนี่ย ไม่มีอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งที่หลวงพ่อพึงพอใจกับมันเลยก็หมายความว่าท่านเกลียดทุกเรื่อง ท่านอยากจะหนีมันไปทุกวินาทีแต่เมื่อมันหนีไม่พ้นแล้วมันจะไปไม่ได้ สิ่งเดียวที่ทำให้ใจมันอยู่ได้คือสังขารุเบกขาญาณถูกไหมล่ะหมอ
ครับ
มันต้องไม่คิดกับมัน ไม่เอามันมาคิด สองอย่างเนี่ยคือไม่คิดกับมันด้วย และไม่เอามันมาคิดด้วย มันถึงจะวางใจไม่ต้องรู้สึกอะไรกับสิ่งที่เกิดกระทบต่อเราถึงเรื่องที่กระทบต่อเราเราทั้งรู้เราทั้งเห็นเราทั้งสัมผัส ทั้งความรู้สึกทั้งสิ่งที่บีบคั้นใจเราทั้งความเจ็บปวดทรมานของสังขารทั้งความวุ่นวายที่เราต้องคอยรับรู้เรื่องราวของคนที่มีกิเลสตัณหามากมาย สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยไม่มีพระอรหันต์องค์ใดที่อยากไปข้องแวะมันเลยแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว การอยู่ยังอยู่ได้อารมณ์เดียวคือสังขารุเบกขาญาณ อารมณ์อื่นมันอยู่ไม่ได้ แต่มันไม่วางสังขารในการที่จิตมันอย่างนี้นะมันรับมามันต้องคิดธรรมดามาละเธอกระทบปุ๊บต้องคิดถ้าเห็นปั๊บเธอต้องคิดมาละเธอต้องคิดที่จะฝึกให้เธอ ทรงสมาบัติ8ก็แบบนี้แหละเพราะไอ้การที่เรามันเจอนู่นเห็นนี่รับรู้เรื่องนี้จำเรื่องนั้นมันทำให้เราไหม มันทุกข์อ่ะ แล้วพระอรหันต์เห็นทุกข์มากกว่าเธอ เห็นละเอียดตั้งแต่เกิดยันดับเห็นทุกอย่างที่เคลื่อนไปทุกขณะจิตก็มันมีแต่ทุกข์ทั้งหมด แล้วจะให้ท่านอยู่ยังไงเมื่อท่านเห็นทุกขนาดนี้แล้วท่านไม่เข้าใจว่าสิ่งที่กำลังทำให้ท่านทุกข์น่ะมันไม่ใช่ตัวท่านแล้วท่านจะอยู่ได้ไงอยู่ได้ไหมล่ะ อยู่ไม่ได้นั่นการอยู่ได้ของพระอรหันต์เนี่ยที่ยังต้องทรงขันธ์ห้าอยู่ อารมณ์เดียวที่ทรงตลอดเวลาแทบจะไม่มีอารมณ์หนีไปยังอารมณ์อื่นเลยหมอนะคือวางเป็นสังขารุเบกขาญาณ แค่นั้นท่านจึงหยุดคิดได้พอจะคิดปั๊บท่านหยุดปั๊บดับเอง คิดอะไรปุ๊บมันกระทบปั๊บท่านดับเองปุ๊บท่านจะบอกว่ามันเหมือนสิ่งที่กระทบ แล้วมันไม่ซึมเข้าไปในเนื้อแล้วมันก็หลุดไม่ใช่มันไม่รู้สึก เหมือนถ้าเอาเฟี้ยงดินเข้าไปแปะผิวหนังอย่างเงี้ย มันก็เจ็บนะเจ็บรู้สึกแต่มันไม่ซึมเข้าไปในหนังเนี่ยมันก็หลุดออกมาที่พระเจ้าทรงอุปมาให้หลวงพ่อ ได้เข้าใจตอนที่ท่านจบกิจใหม่ๆว่าในพระอารมณ์พระอรหันต์เป็นอย่างนี้ไม่ใช่มันไม่รู้เรื่อง ไม่รู้หมอแต่ว่าถ้าไม่มีสังขารุเบกขาญาณเจ๊งเลย
แต่พวกที่กำลังเดินทางที่จะเป็นพระอรหันต์เนี่ย ก็ต้องใช้ตัวนี้เป็นการเดินทางที่จะผ่าน สัจจานุโลมิกญาณแล้วก็ถึงโคตรภูญาณ มรรคญาณผลญาณใช่ไหมต้องเอาใช้ตัวนี้เดินใช่ไหม
ก็ต้องเดินไปตามนี้ละหมอแต่เดินผิดเส้นนี้ก็ไม่มีทางแหละ
ก็สรุปแล้วถ้าเราปฏิบัติตัวเนี่ย ตัวนี้ก็ไม่ใช่เป็นตัวสุดท้ายใช่ไหมก็ต้องเดินไปถึง
สังขารุเบกขาญาณในวิปัสสนาญาณ9กับสังขารุเบกขาญาณของผลที่เกิดจากการปฏิบัติแล้วคนละเรื่องนะหมอ
ครับใช่ใช่ฮะแต่ว่าต้องเดิน
คนละเรื่องกันนะ
ได้ตัวนี้แล้วก็ต้องเดิน ไปจบกิจอีกทีใช่ไหมสัจจานุโลมิกญาณแล้วเข้าไป โคตรภูญาณ ที่เขาเรียงไปตามของ
มันอย่างนี้เดี๋ยวเธอจะได้เข้าใจหมอเข้าใจแล้วล่ะ
ครับ
แต่เนี่ยหนูไม่เข้าใจ <laughs> เธอจะได้เข้าใจว่า เวลา ท่านพูดว่า เธอปฏิบัติในวิปัสสนาญาณ9มันมีอารมณ์หนึ่งที่ ลงท้ายว่าสังขารุเบกขาญาณ ไอ้สังขารุเบกขาญาณเนี่ยคือยอมรับในสิ่งที่เราไม่สามารถจะดิ้นหนีจากสิ่งที่กระทบความจริงกับเราได้คือความเป็นอนิจจัง คือความที่เป็นอนัตตาคือสิ่งที่เราไม่สามารถจะทนมันเพราะเราเบื่อหน่ายความเป็นอนิจจังความเป็นอนัตตาของมันอย่างนี้เป็นต้นจนเราคิดจะหนีมันไปให้พ้น แต่ระหว่างที่เราจะหนีมันไปให้พ้นเนี่ยเราก็ยังไม่สามารถจะหนีจากร่างกายนี้ไปได้เราก็ต้องยอมรับ
ครับ
สิ่งที่เราต้องทนมันไปเหมือนคนจนก็ต้องยอมรับความจนไปก่อนแต่ก็ขยันไง วันหนึ่งเนี่ยกูรวยแล้วกูหมดเรื่องความจนถูกไหมล่ะแต่ก็ต้องยอมรับความจนแต่คือว่ากูจนแล้วกูไม่ยอมรับกูจนไม่ยอมรับแล้วจะดิ้นแงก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 ชักแงกแงกอยู่นั้นนะกูอยากรวยกูอยากรวยแล้วไม่ทำอะไรเลยอ่ะ อย่างนี้มันไม่มีสังขารุเบกขาญาณเนี่ยหมอคือเรายอมรับสภาพที่มันเป็นอยู่โดยที่จิตไม่ต้องไปคิดเรื่องนั้นอีกแล้ว มันไม่ปรุงแต่งแล้วไง
ครับ
มันจึงเรียกว่าสังขารุเบกขาญาณแต่เป็นการวางสังขารุเบกขาญาณเพื่อเราจะได้ หันเหใจของเรามาสร้างทางหนีมันไปให้พ้นจริงๆก็เรียกเอาแล้ววะช่างหัวมันเถอะวะฉันจะทำอย่างนี้แหละทางที่ทำให้ฉันพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดทานศีลภาวนาแล้วเว้ยสามอย่างนี้แหละ ทุกลมหายใจเข้าออกจะเกาะอย่างเหนียวแน่นเลยนะ พิจารณาทำอยู่อย่างนี้ทำอยู่อย่างนี้แหละทำจนกว่ากำลังใจเราจะเต็ม นี่สังขารุเบกขญาณในวิปัสสนาญาณ9ที่หมออยากถามใช่ไหมล่ะแต่ว่าหมอบอกว่ามันไม่ใช่ตัวสุดท้ายอย่างที่พ่อพูดใช่ไหมล่ะ
ครับใช่ฮะ ครับใช่ครับครับวันนี้มัน
หนูได้เข้าใจยังล่ะ และในสังขารุเบกขญาณของหลวงพ่อนั่นคือผลของพระอรหันต์
เป็น อรหันต์ใช่
เป็นการอยู่ด้วยเพียงอารมณ์เดียวเท่านั้นถึงจะอยู่ได้
ครับ ก็ ผมก็รู้พี่อธิบายได้แต่ว่าผมก็อยากให้พี่อธิบายสองอย่างเนี่ย
ผมก็เชื่อว่าหมอถามหมอก็ไม่ต้องการคำตอบอะไรจากผมหรอก
ก็ ผมจะถามอีกอันมันเดี๋ยวมันก็จะยาวไหม
ไม่เป็นไรยาวแต่ผมทำให้สั้นได้
ที่หลวงพ่อพูดเสมอว่าคนที่ ปฏิบัติได้ ภาวนาถึงสมาบัติ8เนี่ย แหม ถ้าจะเข้ามาเป็นปฏิบัติวิปัสสนาญาณเป็นพระอรหันต์เนี่ย มัน ใกล้กันนิดเดียวถ้ากับแบบ เส้นยาแดงผ่า16หลวงพ่อพูดอย่างเงี้ย หลวงพี่ลองอธิบาย สัก นิดหน่อยนะว่าสมาบัติ8มันช่วยไปเป็นพระอรหันต์ได้เร็วอย่างไรครับ
ก็ อนัตตาตัวเดียวเป็นอรหันต์ได้ไหมล่ะ
ได้
จบแล้ว ไม่ยาก
อนัตตาตัวไหนครับอากาสาหรือเนวสัญญา
ทุกตัวเป็นอนัตตาหมดเลย ทุกตัวที่ทำให้เราเป็นทุกข์คืออนัตตา เราจึงอาศัย อากาสา วิญญา อากิญจาเนวสัญญายาสัญญายตนะเพื่อให้จิตของเราอยู่ในที่ที่ไม่ต้องมีตัวอนัตตาเข้ามายุ่ง
ครับ
พอเราเริ่มยอมรับสภาพสิ่งเหล่านี้ไม่อาจจะหนีมันพ้นมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตามกฎของมันเราก็ถอยกำลังใจมายอมรับมันก็เป็นอันว่าจบกิจในพระศาสนาแค่นั้นเอง
ยอมรับตัวไหนครับตัวสุดท้ายเลยเนี่ย
ตัวอนัตตาไง
ลูกพี่ครับ
ทำไม
ไอ้ตัวสุดท้ายของเขาอ่ะ เขาบอกว่าฉันโฉลืมสัญญา แต่เขาไปถึงฌานสี่แล้วก็มันลืมได้แต่มาถึงอุปจาระหรือฌานที่หนึ่งมันก็สัญญาก็มาใหม่
อันนี้มันไม่ได้เกี่ยวมันเป็นสมถะ เป็นเพียงแค่เราจะพักใจให้เราอยู่ในจุดที่เรา ไม่ต้องยุ่งกับตัวอนัตตา เพราะที่เรายุ่งเพราะว่ามันมีตัวอนัตตาเนี่ยทำให้ปวดหัวใจเราตลอด ไม่อย่างนั้นหมอไอ้คำว่าอนัตตาคือทุกสิ่งทุกอย่างทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งสิ่งของมันเป็นอนัตตาหมดใช่ไหมล่ะ
ครับ
ถ้าเรามั่นใจว่ามันคืออนัตตาปุ๊บจิตเราก็หนีห่างจากความสนใจมันได้โดยไม่ลังเลสงสัย แต่การที่เราจะเอาใจไปอยู่ในอารมณ์อนัตตาเราก็ต้องมีที่ตั้งตั้งแต่อากาสาเพราะไม่เราจะเห็นว่าจิตเราอยู่ในที่ที่เป็นอากาสาคือความว่างเปล่าดุจดังอากาศ
ครับ
เราก็ไล่ไปอย่างนี้จนถึงเนสัญญานาสัญญายตนะเพื่อได้ขึ้นชื่อว่าสิ่งทั้งหมดที่เป็นอนัตตาเราเคยจดเคยจำเคยเอามานึกถึงที่มันจะหายไปแล้วแต่เราก็ยังหวนกลับมาคิดนึกถึงมัน นั่นไอ้ตัวที่มันหายไปแล้วยังเสือกประจำนึกถึงมันขึ้นเองก็สร้างความทุกข์ให้ในใจของเราได้ไหมล่ะ
ได้ครับ
ก็ได้ว่าเราคิดว่าแล้วเราไปจำมันทำไมเพราะไอ้สิ่งที่เราจำมันเป็นอนัตตา มันไม่ใช่เป็นตัวเป็นตนจริงๆแล้วจำเป็น ภาษาคนว่าจำทำหอกอะไร เพราะว่ามันสู้ดาบไม่ได้ ใช่ไหมหมอ
เพราะว่าเขาเข้าใจผิดใช่ไหมฮะ ว่าพวกสมาบัติแปดพวกโลกีเขา คิดว่าเขาจบเป็นพระอรหันต์แล้วแต่สมาบัติแปด
ก็ความเข้าใจผิดก็ตรงที่ว่าเขาคิดว่าอยู่ตรงนั้นเป็นสุขแล้วไง
ครับอ๋อ
มันหนีทุกข์ได้แล้วไงแต่มันเสื่อมขึ้นมาถึงจะร้องใจเออ้าวกูเข้าใจผิด
ครับ ครับครับ ครับเข้าใจ
หมอทำให้ยาวเองนะผมน่ะสั้นแล้วนะ
ที่หลวงพี่พูดครั้งแรกอะ ที่มาฟังเนี่ย เกี่ยวกับอนัตตา แต่พวกสุกเวปสโกเขาชอบตั้งชื่อเป็นหลายๆอย่าง ในเมื่อเขา อย่างเราไม่มีอะไรเลยเนี่ยแม้กระทั่งอธิสมานกายก็ไม่มี แล้วก็ว่างหมดมีแต่ตัวรู้อย่างเดียว เขาก็ ตั้งชื่อใหม่เป็นสุญญตานิพพานเนี่ย ผมก็ไม่ทราบว่าเขาจะตั้งทำไมแต่ว่าเขาก็คงจะพอใจ อันเนี้ย
มันไม่ได้ตั้งหมอจะเป็นสมมติบัญญัติเพื่อการศึกษา มันจะต้องแยกออกกันจากกันได้ว่าคำว่าอนัตตามันมีระดับของกำลังใจกำลังของฌานกำลังของปัญญา
ครับ
การรู้การเห็นคำว่าอนัตตาจึงมีแตกต่างกันไปอนัตตาจึงเป็นคำเดียวก็จริง ตั้งแต่คนปุถุชนคนธรรมดาก็เข้าใจคำว่าอนัตตาแต่คำเดียวคำว่าอนัตตาของพระอรหันต์ก็คิดไม่เหมือนปุถุชนที่คิด มันจึงมีคำที่เขาสับขึ้นมาตั้งเป็นระดับของกำลังอารมณ์ของแต่ละชั้นที่เข้าถึงความละเอียดของคำว่าอนัตตาแตกต่างกันไป มันจะมีศูนย์อย่างอนัตตาอะไรก็แล้วแต่ที่หมออ่านมานั่นแหละเยอะแยะแต่ผมไม่ได้อ่านหรอกขี้เกียจจำมัน รกสมอง
ก็จะ อันนี้อันเดียวที่ผม สงสัย ก็เหมือนกับเราก็เขาเรียกตั้งชื่อสุญญตา แต่บางทีก็เขาก็ตั้งอีก พวกที่ ที่เขาว่าเราอ่ะ ธรรมดามันไม่มีรูปร่างหรอก แต่ว่าถ้ามีรูปร่างอธิสมานกาย เขาบอกเขาไม่ชอบแล้วก็หายไปหมด เขาก็เลยบอกว่าสิ่งที่มันมีรูปร่างแล้วก็หายไปหมดเขาตั้งชื่อใหม่ว่าเป็น อนิมิตตนิพพาน ไม่มีนิมิต เนี่ยเขาก็ตั้งชื่อใหม่
ก็โก้ดีไหมล่ะ ทำง่ายเป็นยากไม่ใช่ง่ายไม่ใช่จะเรื่องอะไรเลย
แต่ผม
แต่ผมมันถนัดทำยากให้เป็นง่าย
แต่เขา ก็ไม่ทราบว่า ฝ่ายไหนเป็นคนเขียนขึ้นกับผมไม่ทราบว่า
ก็เกิดไม่ทัน เพราะว่ามันมีทั้งเถราวาท มหายาน ก็แล้วแต่แต่ว่าการศึกษามันจำเป็นจะต้องสู่บัญญัติขึ้นมานะอย่างผู้เทนเรียนกอไก่ขอไข่มีการผนวกคำมาตั้งชื่ออย่างนั้นเขามีคำว่าถ้าซ้อนคำอย่างนี้เรียกว่าอย่างนี้แล้วจะเรียกไปทำไมจะเยอะแยะอีตอนเรียนกับแม่ตั้งแต่เกิดไม่เห็นต้องเรียนสิ่งนี้เลย พูดได้แม่แม่ขอตังค์แม่ขอตังค์ ไม่เห็นจะต้องไปนั่งบัญญัติคำว่าคำควบคำกล้ำคำนู่นคำนี่คำมีสระไอสระอวยอะไรก็ว่าเถอะ แล้วเขียนไว้ทำอะไร เขาเขียนเพื่อการศึกษา เพราะว่าถ้าเราไม่มีแบบไม่มีแผนมันก็หมายว่ารากฐานของคำทำต่างๆมันก็ไม่เป็นอันเดียวกันตลอด คำเหล่านี้ที่เกิดจากการที่เขาเอามาจากอารมณ์แต่ละเรื่องที่เขาแยกกันเป็นเล็กๆน้อยๆออกมามันจึงมีคำศัพท์แยกออกมาเยอะแยะมากมายคนเรียนจึงต้องโอ้โหต้องจำมากนั่นมากจนก็กลายเป็นเห็นใบลานเปล่าเพราะว่า จำได้ รู้ระดับทุกอย่าง ตัณหา 1,500 กิเลส108แล้วก็มารู้ว่าไอ้นั่นไอ้นี่จิตแยกเป็นกี่ดวงกี่ดวงดวงนั้นแสดงอย่างนี้ดวงนี้แสดงอย่างนั้นอะไรอย่างนี้เยอะแยะมากมาย จริงๆมันเป็นเรื่องของ การที่เก็บเอาไว้เป็นตัวศึกษาแต่เวลาลงมือปฏิบัติเรื่องนี้เขาไม่เอามาเพื่อใช้ในการปฏิบัติเพราะมันเป็นเรื่องของปฏิเวท นั่นปฏิเวทนะหมอ ที่อ่านในพระอภิธรรมอ่ะ
ครับ
ปฏิบัติมันอยู่ที่วิสุทธิมรรคนี่ หลักใหญ่ๆมันอยู่ที่วิสุทธิมรรค มันอยู่ที่การที่เรามีศีลมีการปฏิบัติเจริญภาวนาทางของมันเป็นอย่างนั้นนะหมอนะมันถึงจะเกิดไอ้ผลของปฏิเวทเขาพูดมาแล้วว่ามันมีระดับของมันอย่างนี้อย่างนี้เกิดมรรคแบบนี้นี่ขึ้นมาแล้วก็บรรยายเพื่อเป็นสมมุติบัญญัติเพื่อจะได้เรียกกันให้ถูกต้องว่าถึงตรงนี้เรียกอย่างนี้นะถึงตรงนี้เรียกแบบนี้นะมันจะมีคำศัพท์เรียกดูมันยากอ่ะ มันยากเกินกว่าที่เราจะมานั่งท่องนั่งจำคนก็จึงต้องชอบอ่านชอบเรียนชอบจำเขาก็ไปท่องไปจำใช่ไหมล่ะพอเขาจำได้มากเขาก็มีเรื่องคุยมากพอคุยมากเขา อกเขาก็ใหญ่ คอเขาก็สูงใช่ไหมล่ะเวลานั่งก็ผึ่งผายเงี้ยก้มหัวลงที่ไหนล่ะหมอ <laughs> มันอัดแน่นไปด้วย ความรู้เขาอะเลยตัวก็โค้งก็ไม่เป็นโกงก็ไม่เป็นยิ้มก็ไม่ออกมันเต็มปากเต็มตัวเต็มไปหมดแล้ว ลำบากไหมหมอ <laughs> นี่ผมไม่ได้ว่าใครเขานะ หมอไม่น่าถามเองอะ
ก็ผมก็หมดโพยแล้วพี่
<laughs> อ้าว อาทิตย์นี้ก็คุยกันเรื่องอนิจจังจนอนัตตาเลยนะ เวลาเธอฟังเรื่องราวมาได้ปฏิปต่อกันไป เวลาศึกษาไม่ได้จบไปม้วนเดียว อย่างนั้น แล้วก็ อยากให้เธอได้ รู้ในสิ่งที่ เธอก็รู้มาบ้างแล้วนั่นแหละ แต่ว่าไอ้การรู้ของเธอ มันอาจจะผูกเนื่องกัน ไม่ถึงแก่นสารที่เขาเป็นจุดตัวละ ตัวที่ทำให้เธอหลุดออกไปจากสิ่งที่เธอกำลังยึดยังติดอยู่ใช่ไหมล่ะเธอลองเอากลับไปคิดอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่เราพูดทั้งหมดนะ เราพูดจาก ภายในใจของเรา เราไม่ได้พูดจากการที่เราไปคร่ำหวอดจากการอ่านการจำการฟังอะไรใครเข้ามาแล้วก็มาพูดให้เธอฟัง นั้นเรื่องที่เราพูดเราจึงต้องบอกกับทุกคนว่าอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่เราพูด ถ้าเธอลองปฏิบัติไปก่อนถ้าปฏิบัติแล้วมันมีผลตามที่เราพูดเธอก็ค่อยเชื่อเรา เอาอย่างนั้นนะคนเก่งนะ ถูกไหมหมอจะเชื่อฉันเลยเนี่ยเธอใช้ไม่ได้นะ